คุยหลังเกม manchesterunited เอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้2-1 เกมนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้คุยกันกับ 24 ฟุตบอลเกมนี้ต้องบอกเลยว่าครึ่งแรก manchesterunited เล่นแบบไม่มีทรงคงยังไม่เอาอะไรเลยแต่พอมีการปรับเปลี่ยนแท็กติกครึ่งหลังบอกเลยว่าครึ่งแรกคนที่พลาดและที่สำคัญคือโดนย่ำยีมากที่สุดคงหนีไม่พ้นเรนี่โยโรเจ้าหนูดาวรุ่งอายุ 20 ปีของเราและที่สำคัญคือทั้งเกมเขาพลาดให้กับมาเตต้า 2 จังหวะ 2 ครั้ง 2 คาทำเอาแมนยูต้องมาเสียจุดโทษและที่สำคัญเจ้าตัวถูกเปลี่ยนออกในช่วงครึ่งหลังและแสดงท่าทีผิดหวังกับตัวเองเป็นอย่างมากต้องบอกเลยว่าให้กำลังใจน้องมันเยอะๆเพราะว่าคงเครียดน่าดู 4-5 เกมหลังเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้ไม่อย่างดีและที่สำคัญเกมหน้ามีโอกาสแนวโน้มว่ารูเบน อโมริมจะ drop หลังจากจบเกมนี้แมนยูชนะทำเอาหลายๆคนพูดกับเพื่อนได้ว่าพวกกูกำลังจะกลับมาเพราะแมนยูใน 3 ปีหลังสุดไม่สามารถเอาชนะคริสตัลพาเลซได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวทั้งในบ้านก็โดนตบในโอลด์แทฟฟอร์ดเราก็โดนยำไปเยือนปราสาทเรือนแก้วไม่ต้องพูดถึงหาชัยชนะกลับมาไม่ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวเกมนี้ระบบหลัง 3-4-3 เหมือนกันชนกันมันกว่าเพื่อนครึ่งแรกแมนยูสู้ไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวแทบไม่มีโอกาสในการยิงประตูเลยด้วยซ้ำครึ่งแรกบอกตรงๆว่าโอลิเวอร์ การ์เนอร์ลูกทีมมาดีอย่างมากเล่นในบ้านเสียงเชียร์กระหึ่มที่สำคัญคือขยโยกใส่แมนยูทั้งเกม 11 รายชื่อตัวจริงของแมนยูวันนี้ยังคงตัวเดิมหลายๆคนถามว่าเซิร์กซี่เอาลงมาทำไมนัดก่อนทำอะไรไม่ได้เลยแต่ต้องบอกเลยว่ากองหน้าของแมนยูตอนนี้มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นหากเราไม่เชื่อใจเขาเราจะไปเชื่อใจใครถูกไหมล่ะครับโจชัวเซิร์กซี่เป็นหนึ่งในกองหน้าคนเดียวที่เหลืออยู่ตอนนี้และผมไม่สนับสนุนให้การใช้ false nine ตัวหลอกอย่างแน่นอนเมื่อเรามีหน้าเป้าอยู่แล้วเราจะใช้ false nine ทำไมหลายๆคนคงบ่นกันว่าทำไมคอบบี้ไมนูไม่ได้โอกาสลงบ้างลงเพียงแค่4 นาทีใครมันจะอยู่ผมให้ทุกคนนึกภาพตามกันว่าถ้าคุณอยากได้3แต้มคุณเอาเด็กอายุ 19 ลงมันจะเป็นอย่างไรถูกไหมล่ะครับและที่สำคัญคอบบี้ไมนูตำแหน่งที่เขาลงเล่นกลาง2คนยังไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดมากที่สุดมีการรายงานว่ามกราคมนี้คอบบี้ไมนูถึงเวลาต้องไปอย่างแน่นอน2ประตูอันสำคัญที่มาจากลูกเซตพีซของ manchesterunited เป็นอย่างไรบ้างบอกเลยว่าฤดูกาลก่อนแมนยูกับลูกเซตพีซห่วยแตกที่สุดเป็นอันดับสุดท้ายแต่ฤดูกาลนี้แมนยูกับลูกเซตพีซขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเป็นไปได้อย่างไรรูเบน อโมริมออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าเราดูทีมหลายๆทีมและนำมาประยุกต์ให้เหมาะกับทีมของ manchesterunited และที่สำคัญตอนนี้เรามีการลูกเซตพีซเป็นอันดับหนึ่งเทียบเคียงกับอาร์เซนอลที่ได้ชื่อว่าลูกเซตพีซดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกรูเบน อโมริมกำลังพัฒนา manchesterunited อย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นการเล่นระบบหลัง 3 ที่หลายคนเข้าใจมากขึ้น และประตูแรกก็มาจากลูกเซตพีซบรูโน่ เฟอร์นันเดสยกถวายพานแอสซิสต์ให้กับโจโชเซิร์กซี่ที่ยิงอย่างคมยาดมไม่ต้องหลายคนคงงงว่าไอสัตว์นี่มึงใช่ฟานบาสเทนมาอยู่แมนยูหรือเปล่าวะเพราะมันยิงคมเกิน และที่สำคัญลูกนี้หลายๆคนคงบอกว่าถ้าไม่ใช่บาสเทนกับไม่ใช่กองหน้าระดับลุดฟานิตลอยโอกาสเข้าน้อยเหลือเกิน แต่โจโชเซิร์กซี่ลูกง่ายๆมันยิงไม่เข้ามันสำคัญคือมันว่าวกว่าเพื่อน แต่ลูกแบบนี้มุมยิงไม่มีมึงเสือกยิงดีเหลือเกินเซิร์กซี่ตะบันเท้าซ้ายใส่คมคมดีนเฮนเดอร์สันหมดสิทธิ์เซฟทำเอาประตูแรกในฤดูกาลนี้เปิดตัวอย่างสะเดาเล้าใจรูเบน อโมริมถึงกับบอกหลังเกมว่านี่แหละคือความพยายามของโจชัวเซิร์กซี่ทำให้เขามีประตูแรกได้ความไม่ยอมแพ้ และที่สำคัญประตูต่อมาคือเมสันเมาท์เร้ากว่าใคร มีการพูดคุยกันแบบปั่นๆเมาท์กล่าวหลังเกมหลังจากยิงเข้าไปสุดคม ยาดมก็บอกเลยว่าขอเป็นโป๊ยเซียน เพราะลูกนี้หลายคนคงงงและที่สำคัญคือคนดูงงแน่นอน คนพากย์ยังงงว่าพวกมันคุยกันตอนไหน เมสันเมาท์เล่าเอาไว้แบบฮามาก ผมหันไปบอกบรูโน่ เฟอร์นันเดสว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะเขี่ยให้นายยิงนะ แล้วนายก็ยิงเลยบรูโน่กลับไปบอกว่ากูหัวหน้าแก๊งมึงฟังกูนะ มึงยืนตรงนั้นและมึงก็ต้องเป็นคนยิง เมสันเมาท์ก็งงดิครับ แดดส่องเกือบตาบอดดีนเฮนเดอร์สันไม่เห็นแน่นอนลูกนี้บรูโน่ เฟอร์นันเดสก็ยังย้ำว่ามึงนั่นแหละคือคนยิงเดี๋ยวกูไหลให้ถกเถียงกันกลางสนามแบบไม่ได้ซ้อมแต่เหมือนเถียงกันว่าใครจะไปซื้อโค้กที่เซเว่นอีเลฟเว่นสุดท้ายบรูโน่ เฟอร์นันเดสไหลบอลให้เมสันเมาท์แบบเนียนๆเมาท์ก็ค้างไว้3วิแล้วบรรลุธรรมอัดตุ้มเดียวมุดตาข่ายเรียบร้อยครับบอลเข้ากำแพงดีนเฮนเดอร์สันหมดสิทธิ์เซฟคริสตัลพาเลซตั้งกำแพงไม่ทันเนียนเกินเพื่อนไม่ศัตรูไม่รู้และคนดูก็ไม่รู้เข้าทำกันสวยชัดเจนดูเป็นทีมจังหวะยิงคือเฉียบจัดๆตั้งใจมาเก็บ3แต้มจริงๆเกมรุกครึ่งหลังบอกเลยว่าเนียนกิ๊บแต่ครึ่งแรกห่วยแตกเกมรับก็แน่นขึ้นหลังจากเปลี่ยนเรนี่โยโรคริสตัลพาเลซแทบไม่มีโอกาสแฟนผีนี่แบบเอ้านี่แมนยูนะไม่ใช่เรอัลมาดริดทำไมมันเล่นดีจังวะใส่เสื้อขาวและที่สำคัญคือเกมนี้ใครกลับมาริซานโดมาร์ติเนสกลับมาแล้วนะครับเดอะบุชเชอร์ออกมาพูดแบบหล่อๆจนแฟนผีซึ้งใจกันทั้งไทม์ไลน์มันเป็นเวลานานมากที่ผมไม่ได้ทำในสิ่งที่รักที่สุดและไม่มีวิธีไหนจะดีไปกว่าในการกลับมาเล่นให้กับ manchesterunited และคว้าชัยชนะครั้งนี้ได้หลายเดือนที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดความไม่แน่นอนความทุกข์ใจความรู้สึกว่าหมดพลังแต่ผมโชคดีที่มีครอบครัวและเพื่อนร่วมทีมแฟนๆสโมสรของ manchesterunited และแฟนอาร์เจนตินากลับมาปุ๊บเกมรับนิ่งขึ้นทันทีถึงแม้จะลงได้นิดเดียวคนสำคัญของยูไนเต็ดและสุดท้ายแมนยูก็ทำได้ เอาชนะคริสตัลพาเลซที่ปราสาทเรือนแก้ว หลังจากทำไม่ได้มันแล้วหลายปี ในเกมที่แฟนบอลรอมานานจนเกือบลืมรสชาติถึงความชัยชนะ ชนะ 2-1 แบบหืดจัด แต่มันคือ 3 แต้มโคตรสำคัญกดไลค์กันมาคนละหนึ่งทีพวกเรากำลังจะกลับมา